สวัสดีครับคลิปนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลนะครับพาพี่น้องมาสำรวจราคางัวนะครับผม สำรวจราคางัวประจำวันที่ 5 เม.ย.พ.ศ. 2566 นะครับตอนนี้ช่องเพิ่มศักดิ์ ชาแนลอยู่ที่ตลาดนัด บ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ นัดนี้มีงัวมีควายเข้ามาหลายนะครับงัวแดงเต็มสนามเลยตลาดนัดแตกอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิพาสำรวจคมแม่ลูกนะครับ แม่เดียว แม่สาวรวมไปถึงผู้พ่อพันธุ์นะครับจังตัวดำๆนะได้ครับพี่น้องครับ ราคาสิเป็นยังไงนั่นก็ขอฝากติดตามรับชมรับฟัง ไปน้ำกันนะครับ คู่แม่ลูกบ่ครับผมตัวนี้ หรือว่าแม่เดียวครับ
อันนี้แม่สาวจ้ะ
แม่สาว แม่สาวนี่สูงหลายปานใดครับตัวนี้
140
ลูกสาวของตัวใดครับ
อันนี้ลูกซีไว้จ้ะ
140ลูกซีไว้นะครับผม145นะครับ เปิดราคาไว้หลายปานใดครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้11,500จ้ะ
115,000 บาทเนาะนะครับผม โดดเด่นเลยนะครับตัวนี้ เรื่องโครงสร้างกระดูกหนังนะครับ หนังหนาดีนะครับ สลึงชิดดีนะครับผมกระดูกแข้งขาบ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ
บ่มีค่ะ
บ่มีตำหนิ นะครับตัวต่อไปนั่นแหละครับ
แล้วต่อไปนั่นลูกอันดามันจ้ะ
BD อนามันวะครับนะครับผมจักเดือนแล้วครับตัวนี้22 เดือนสูงหลายปานใดครับ
145
145 บวกนะครับตัวนี้บ่มีตำหนิคือกันเนาะเม็ดสีนะครับตัวนี้เม็ดสีหัวโลนธรรมชาติเนาะครับ
เฮ็ดค่ะ
หัวโลนเห็ดนะครับ สลึงชิดดีนะครับ เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดไว้13,500จ้ะ
135,000 บาทราคาต่อรองหน่อยเนาะครับเนาะ นะครับผมเอาพี่น้องผู้ที่หางัวไปเลี้ยงนะครับ ก็โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้ด้วยครับเมืองไทยด้วยครับผมบัตร ไทยใหญ่หนาดีลึกนะครับผมฝากเบอร์โทรพี่น้องนะครับ
093
093
412
412
3246
3246 นะครับผม ซื้อพี่หยังก่อนครับ
ห้อยอัดจ้ะ
ห้อยอัดเนาะ งัวเฮาอยู่อำเภอใดก่อนครับ
เมืองค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เขามาเมืองตัวกิงก็ได้เด้อครับพี่น้องนะครับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามขอเขามาเมืองตัวกิงก็ได้เนาะ นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ตัวไอ้นี่ของไผ่เนาะ ผูแม่นบ่ครับ มึงผูพอพันกันนะครับ สูงหลายปานใดเนาะครับตัวนี้ เปิดราคาไว้67,000 บาทเนาะ
พบลูกได้2 เดือนแล้ว
ลูกมีผลงานแล้วนะครับเนาะ
แมน
ได้2 เดือนเป็นไงนะครับส่งลูกดีบ่
ช่วงลูกดีเลย
ส่งลูกดีเนาะครับผสมเก่งบ่
ลูกได้2 เดือน
ผสมเก่งอยู่เนาะครับเนาะ นะครับเปิดราคาไป
67,000
67,000 บาทสูงเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
ก็ถือว่ามัน
เจ้าของสูงหลายปานใดครับ
65เนี่ย
สูง165เนาะนะครับตัวโหนกง่ายดีนะครับตัวนี้ เชื่องดีเนาะครับเนาะ เชื่องเลี้ยงง่ายเวลาเอาไปผสมกับเอาไปง่ายเนาะ
แมน
ขึ้นรถง่ายเก่ง
มีแต่เมียเป็นผู้ผสม
ครับผมพ่วงหางตกดินเลยนะครับ ลูกของตัวใดครับนี่
ตัวไหนล่ะเออมันนั่นเป็นว่า เริ่มตัวสองตัว
แต่ว่าตัวดีอะเนาะครับเนาะ
ดีตัว
เชื่องเด้อครับผม
ครับเปิดพันลุงเลยครับตัวเนี้ย
ครับตัวละพันบ่ครับ
ครับบอกว่าตอนครับ
โอ้ตัวผสมตอนนั้นพันว่าเอามาจากคอกเองบ่ครับเนี่ย
ครับแต่ว่าผมผสมตัวละพัน
โอ้เชื่องดีนะครับผมนะครับ เชื่องดีเลี้ยงง่ายหนอกง่ายนะครับ
ยิ่งเลี้ยง ว่าน้องว่าแม่
กระดูกแข้งขาก้อยเล็บกับบ่ได้แต่งบ่ได้หยังเนาะ
บ่มี
งัวเดิมๆมันต่อไปนะครับ
เดี๋ยว แจ้งแน่จ้าสิเข้ามันนี่ละสิแจ้งเข้านี่ละ
ครับผมเปิดราคาไป65,000ด้วยครับพี่น้อง ผู้ที่สนจิตสนใจนะครับอยากได้งัวผูไปเลี้ยง ไปเขาคอกเขาฟาร์มนะครับ ไปพัฒนางัวในคอกในฝูงต่อนะครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ฝากเบอร์โทรติดต่อครับผม
094
094
283
283
7898
7898เด้อครับพี่น้องนะครับ จักปีแล้วก็เฮ้เขาอะ
ว่าเข้า3 ปี
เขา3 ปีเนาะผสมตัวละ1,000 บาทนะครับ
ละพันบาท
ผสมตัวละ1,000 บาท งัวเขาอยู่อำเภอใดก่อนครับพ่อ
กุลัง
อยู่กุดลัง นะครับอยู่อำเภอกุดลังจังหวัดมหาสารคามเขานี่เนาะ คอกอยู่ติดถนนบ่ครับ
อยู่ <coughs> โนนสูงน้องแว้ง
อยู่โนนสูง นะครับ
โนนสูงน้องแว้ง
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องอีกที่หนึ่งครับพ่อครับ
094
094
283
283
7898
7898ซื้อพ่อยังก่อครับ
พี่ชัย
พอวิชัยเนาะ
แอน
พอวิชัยนะครับพี่น้องผู้ที่อยากได้ง่วนตัวนี้ก็โทรเข้ามาติดต่อ สอบถามพ่อวิชัยได้เนาะ
ครับ
นะครับเปิดราคาไป65,000นะครับ ราคาต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ
ต่อรองกันได้
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับครับ
สวัสดีครับผม ใส่แน่ล่ะครับ คู่แม่ลูกปะครับ คู่แม่ลูกเนาะ คู่แม่ลูกเปิดราคาไว้หลายปานใดครับผม แม่ลูกลูกผูเนาะ เปิดราคาไว้หลายเป็นไหนครับ 42,000 บาทนะครับผมงัวเฮาอยู่อำเภอใดก็ครับ
อยู่ยโสธร
อยู่ยโสนะครับมื้อนี้มาไก่มื้อนี้เอามาจากโคมครับ
เอามาโคมเดียว
เอามาโคมแม่ลูกโคมเดียวนี่เนาะมีคนมาให้รุด หลายบ่ครับเลยบ่ได้
ก็ให้รุดหลาย
ครับ
36,000
ให้36,000เลยบ่ทันได้ขายเนาะ
มันเลยขายบ่ได้
ครับผมยังได้กับสู้ๆเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อพี่น้องครับ
082
082
648
648
2885
2885นะครับผม
ต่อรองเลยครับ
แม่เขาสูงแล้ว150ดอกเนาะ นะครับ ซื้อขายกันแล้วบ่ครับ
ว่าท่านไหนขายอยู่จ้ะ
รายเป็นไหนล่ะครับ
ห้องไป43,000จ้ะ
43,000 บาทเห็นนับเงิน
ลูกแม่
ผมเห็นนับเงินให้กันสน
คนละตัว
โอ้คนละโตนะครับเนาะผู้แม่ลูกลูกแม่
จ้ะ
แม่ สูง150ถึงบ่
40กว่านี่ล่ะ
140กว่านะครับแม่กับน้ำนมดีเลี้ยงลูกดีน้ำนมดีนะครับ ลูกแดงๆลูกของตัวใดนะครับนี่
ลูกของตัวไหน
พอพันธุ์
ได้ค่ะ
ลูกว่าซีไว้เนาะครับเนาะซีไว้หรือซีไลครับผม
สู
งหลายไอราคาหลายไปไหนครับ
43,000
43,000 บาทนะครับสองตัวนะครับผม
แม่สาว
ตัวนี้25,000 บาท 25,000 บาทนะครับ
เก้า
26,000นะครับ
ห้องที่เราต่ออีกคือ
ข้างหลังนี่แหละครับ
ต้นพ่อแม่นครับ
ฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับผม
091
091
370
370
5524
บอกเบอร์โทรไหมครับหัวห้อง
091
091
370
370
5524
5524
จ้าห้อยลี่กับมาลาใส
หอยลี่กับมะละใสนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม เป็นยังไงครับมื้อนี้
มีงัวหน่อยสองตัวโอ้ยยาก
เอางัวน้อยสองตัวนี้มาเนาะ
ครับ
เอามาจากบ้านไหนเนาะครับผม
มาจากหนองบัวลำภูครับ
มาจากหนองบัวลำพูเลยป่ะครับ
แม่น
โอ้เอามาจากโตครับ
สองตัวครับ
เอามาสองตัวนี่มีคนมามึงไป
แม่น ยังอยู่ครับ
ยังได้ป่ะครับ
แม่น
หลายเป็นไดเนาะครับตัวนี้
ห้องไว้ตัวละ15ไหมครับ
ตัวละ15,000 บาทเนาะราคากับต่อรองได้อีก
ครับ ต่อรองได้ครับ
ผู้ใดอยากได้งัว ไทยกีปอไปเลี้ยงนะครับไทยกลางไทยลูกผสมจากน้อยนี่ กับโทรเข้ามาติดต่อสอบถามพอได้เนาะ
แม่น
ผู้ที่ กำลังเงินบ่หลายเด้อครับผมนะครับ 15,000
เงินหน่อย ราคาผ่านอยู่ครับ15,000
15,000นะครับ เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับ
085
085
741
741
8299
8299นะครับผมซื้อพอหยังก็ครับ
พอนายครับ
พอนายเนาะครับเนาะมี2ตัวด้วยครับพี่น้องตัวละ15,000นะครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
พร้อมนี่น้ำเนี่ยนี่ทายไป
ใช่แล้วครับผม
เนี่ยครับแม่ลูกครับ
โคมแม่ลูก
ครับผม
โคมแม่ลูกนี่เนาะครับเนาะ
แม่ลูกครับนี่ครับ
โคมแม่ลูกลูกตัวผู้หรือตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่ครับผมลูกตัวแม่สวยๆเลยครับผม
ลูกตัวแม่ พอพันธุ์เพิ่นตัวไหนครับ
พอพันไอ้อหย่างเนาะใบบ่ได้เอามานำครับมือนี้เฝ้า
ใบบ่ได้เอามา ใบอยู่รถเนาะ
มีอยู่ครับมีอยู่มีใบเกิดอยู่ครับ
ลูกตัวไหนครับนั่นน่ะลูกตัวแรกบ่
ลูกตัวแรกครับผม
ลูกตัวแรกแม่เขาสมอีกไหมครับ
ยังครับยังขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
แม่ก็ขึ้นแล้ว
แม่ขึ้นแล้วครับพร้อมผสมแต่ว่ารอบนี้บ่ทันหรอกครับสิลงแล้วครับอวยลงแล้ว
นะครับ ครับผม
นี่ยังติดเต็มอยู่
แม่หูเพียงปากเลยเด้อครับผมนะครับแดงสดดีเนาะ
ครับสดดีครับคุณลูกครับ
บ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
บ่มีตำหนิประกันตำหนิครับผม
หลายเป็นไหนครับครูแม่ลูกอ่ะ
โคมนี่เปิดไว้59,000ครับผม
59,000 บาทเนาะ
แมนครับต่อรองได้ครับผม
ราคา59,000 บาทต่อรองได้เนาะ
งามครับ
เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
061ครับ
061
634
634
9830
9830
ก็หอยวันสารคามเฮานี่แหละครับ
ห้อยลั่นสารคามเนาะ
วันครับผม
ห้อยมันสารคามเนาะครับเนาะ
ครับผม อยู่นี่แหละครับอยู่บ้านเฮานี่แหละ
นะครับผม ครับผม บ้านใกล้ๆกับตลาดเนาะ
แมนครับผมนี่อยู่วิไลเกษตรแมนโคมหนึ่ง
เอาขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ หลายเป็นไหนเนาะครับผม ครูบ่
คู่ครับ
หลายเป็นไหนครับผมตัวนี้
ตัวนี้32,000ครับ
32,000 บาทนะครับว่าจากปีครับ
งวด2 ปีครับ
2 ปีนะครับ32,000 บาทนะครับผมพี่น้อง นะครับ อู้หนานะครับตัวนี้หนาดีนะครับ เปิดไว้32,000 บาทนะครับ
ครับผม
ฝากเบอร์โทรติดต่อครับ
062ครับ
062
108
108
466
1466
ครับผม
นะครับ มีตัวเดียวป่ะครับ มีตัวเดียวเนาะมีตัวเดียวตัวนี้หลายไปเลยครับ ราคาเดียวกันเนาะ32,000นะครับผม32,000นะครับ
ไอ้คน ซื้อไว้ลูกน้องไหนเนาะ เจ้าได้มาแต่
สวัสดีครับ
ครับผม
ลูกตัวไหนเนาะครับนี่
แต่ว่าลูกสีไว้ล่ะครับมันก็จะเป็นเพิ่นติดตัวม้าคือกันนี่ล่ะ
ลูกซีไว้บ่ครับ สูงหลายไปไหนหรอครับพี่
ครับว่าได้ถามเลยครับพอกับของก็
สูง150ดอกเนาะ
สูงหลายก็นั่นนี่หรอครับแต่ผมก็160กว่าอยู่
สูง150หายดอกเนาะ เอาช่วงไอ้ แผ่นหลังมันนี่เนาะ
ครับ
ถ้าหลังเขาก็460พุ่นแหละผมว่า แดงดีเนาะพี่
ครับ
นะครับผมพี่น้องผู้ที่อยากได้ควายผูงัวผูไปเลี้ยงนะครับ กระโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเลยนะพี่เนาะ เอาฝากเบอร์โทรติดต่อนะครับ
093ครับ
093
057ครับ
057
8252ครับ
8252นะครับซื้อพี่ยังก็ครับ
ครับ ชื่อว่าแตงครับ
ซื้อว่าแตงงัวแดงดีนะครับผม ราคาหลายเป็นไหนครับ
เปิดไว้กับ77,000แล้วครับ
77,000นะครับผม เปิดราคาไว้77,000 บาท77,000 บาทราคาต่อรองได้เนาะครับเนาะ เอาไปปรับ งัวในคอกอะไรเนาะพี่แม่นบ่เพราะว่าเขายังผสมได้อยู่
ครับมันก็เป็นลูกงัวอยู่ครับผม
นะครับผมว่าท่านเอ เขาน่าสิสมได้แล้วล่ะผมว่าสมได้แล้วเนาะพี่เนาะ
ครับผมกำลังหัดข้ามนี่แหละครับ
กำลังหัดขาบเนาะ เอาบอกเบอร์โทรอีกที่หนึ่งนะครับพี่
093ครับ
093
057ครับ
057
8252ครับ
8252นะครับผมหนาดีนะครับผม หนาดีนะครับตัวนี้ เปิดไว้77,000หนาดี งัวเขาอยู่ใส่กับพี่
ยุคแกดำนี่แหละครับ
ยุคแกดำเนาะ ปุกหางบักไงเลยนะครับ ปุกหางไงเลย นะครับ ย่างต่อครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงไสละครับบาดนี้ เดี๋ยวไปเลี้ยงไสละครับผม โอ้ ตัวนี้ออกอยู่สนามเลยวะครับนี่
บัวค่ะ ออกอยู่บ้าน
อ๋อ ออกอยู่บ้านหลายปานใดละครับคู่แม่ลูกนี่
อันนี้แม่มันนี่ลูกมัน
โอ้นี่แม่เนาะคู่แม่ลูกหลายปานใดละครับผม
แม่ แม่ลูก27,000
27,000 บาทเด้อครับพี่น้องตัวนี้ละครับนี่
ตัวนั้น13,000
13,000ตัวนี้ละครับ
บ่รู้ค่ะ
นี่นะครับ ลูกตัวผู้กำลังนอนอาบแดดนะครับเอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะครับผม
061
061
992
992
1337ค่ะ
1337นะครับ สำหรับราคางัวพอสังเขปคลิปนี้นะครับช่องเพิ่มศักดิ์เองขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับผม สวัสดีครับ